จะเชื่อตอนเป็น หรือเห็นตอนตาย เขียนโดย ณัฐพบธรรม ข้าพเจ้าขอแบ่งบุญกุศลที่ได้รับทั้งหมดให้แก่คุณพ่อคุณแม่ คนในครอบครัว ครูบาอาจารย์ รวมถึงคนที่ข้าพเจ้ารัก และรักข้าพเจ้าทุกคน และผู้ที่ข้าพเจ้าเคยเบียดเบียนเอาไว้ ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ขอให้มีส่วนร่วมในบุญที่ข้าพเจ้าได้รับ และขอให้อโหสิกรรมในทุกการกระทำที่ข้าพเจ้าถูกอกุศลเข้าครอบงำจิตด้วยเถิด บทที่ 1 กายที่มองไม่เห็น เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ กฤษถามตัวเองด้วยความตกใจ เมื่อมองเห็นร่างของเขาเอง นอนนิ่งไม่ไหวติง อยู่บนเตียงตรงหน้า อยู่ภายในห้องนอนที่มีเพียงแสงสลัวจากดวงจันทร์ที่สาดผ่านหน้าต่างเข้ามา หรือว่าเรากำลังฝันอยู่ เขาปลอบใจตัวเองพร้อมกับหลับตา แล้วพยายามทำให้ตัวเองตื่นจากความฝัน แต่ก็ต้องใจหาย เมื่อลืมตาแล้วยังเห็นร่างของเขานอนอยู่เหมือนเดิม หรือว่าเราตายไปแล้ว คิดได้ดังนั้น เขาก็รู้สึกวิววิวเวียนหัว เหมือนเวลานั่งรถไฟเหาะตีลังกา เขายืนช็อกอยู่ราว 2-3 นาที กับความตายที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันได้ตั้งตัว แต่แล้วเขาก็นึกได้ว่า เคยเห็นวิญญาณนอนทับลงไปบนร่างเดิมแล้วฟื้นขึ้นมาได้จากในภาพยนตร์ เขาจึงลองนอนทับลงไปบนร่างของตัวเองบ้าง ซึ่งก็นอนได้พอดีกับร่างที่นอนอยู่ แต่เมื่อลองลุกขึ้นมา ร่างของเขากลับยังนอนอยู่เช่นเดิม ตอนนี้เขาเริ่มมั่นใจมากขึ้นว่าเขาได้ตายไปแล้ว เขาจึงเริ่มคิดถึงพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด ซึ่งเขายังไม่ได้ทดแทนบุญคุณ เริ่มเป็นห่วงว่า รถที่เขาขับ และคอนโดที่เขาอยู่ ซึ่งยังผ่อนไม่หมด จะตกเป็นภาระของพ่อแม่ และคิดว่าเขายังไม่อยากตาย เพราะเขาเพิ่งอายุ 28 ปีเท่านั้น ยังมีสิ่งที่อยากจะทำอีกมากมาย และยังมีอนาคตที่ดีรอเขาอยู่ เขาเริ่มคิดถึงเมย์แฟนสาวผู้หวังดี และพยายามชักชวนให้เขาทำบุญเพื่อจะได้ไปสวรรค์ แต่เขาไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้ เขาจึงไปทำบุญเป็นเพื่อนเมย์บ้างในบางครั้ง ทั้งที่ใจไม่อยากไปเลย ทันทีที่นึกถึงเมย์และเรื่องของสวรรค์ ความกลัวก็เข้ามาปกคลุมจิตใจกริช เพราะเขาไม่รู้ว่าชีวิตหลังความตายจะเป็นอย่างไร นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ ถ้ามีเขาจะได้ไปที่ไหน เพราะเขาไม่ค่อยได้ทำบุญมากนัก และถ้านรกสวรรค์ไม่มีอยู่จริง เขาจะไปอยู่ที่ไหน หรือว่าหลังจากนี้ วิญญาณของเขาจะต้องแตกสลายไปในที่สุด ยิ่งคิด กริชก็ยิ่งไม่รู้ และยิ่งทำให้เขากลัวมากขึ้นไปอีก เธอยังไม่ตายหรอก เสียงหนึ่งดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ กริชสะดุ้งด้วยความตกใจ เขามองหาที่มาของเสียงไปรอบๆห้องนอนขนาด 5x5 เมตร ในคอนโดมิเนียมขนาด 55 ตารางเมตร บนชั้นที่ 13 เมื่อกวาดสายตาไปจนถึงมุมห้องด้านหนึ่ง ดวงตาของกริชก็เบิกโพลงด้วยความตกใจ เมื่อมองเห็นผู้ชายใส่ชุดสีขาวทั้งชุดคนหนึ่งยืนอยู่ รอบๆตัวของชายคนนั้น มีแสงสว่างคล้ายรัศมีแผ่ออกมา ในระดับที่ทำให้กริชมองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน ท่ามกลางความมืด คุณเป็นใคร เข้ามาในห้องนี้ได้ยังไง แล้วเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่กริชตะโกนถามเสียงดัง เมื่อเห็นชายแปลกหน้าในห้องนอน ความกลัวของเขายิ่งพุ่งสูงขึ้นกว่าเดิม เราอยู่ในห้องนี้ได้พักใหญ่ๆแล้ว แต่ตอนนั้นเธอเอาแต่สนใจร่างของตนเอง จึงมองไม่เห็นเรา ชายหนุ่มตอบคำถามสุดท้า
Sample complete. Ready to continue?